ไม่ได้ เขาหยอกกันอยู่ข้างนอก ป๊อกป๊อกไม่ทำน้อง อยากเล่นกับเขาเล่นไม่เป็นอ่ะป๊อกอ่ะ ป๊อกเขาเล่นกัน พี่ป๊อกเขาเล่นกันนะลูก ตังตัง ตังตังอะเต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 ะ อะจุ๊บจุ๊บโอ้โหไอ้แต๊กไอ้แต๊ก เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บจุ๊บปุ๊บ แต๊กก็เล่น แบบนี้เป็นกับบุ้งกี๋ ป๊อปก็อยากเล่นป๊อปเล่นไม่เป็น เอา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  เอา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 จะขึ้นข้างบน <laughs> ป๊อกเล่นกับเขาเป็นเหรอลูกเขาเล่นกันนะเขาไม่ได้กัดจริงๆนะลูก เนี่ย ได้ยินเสียงป๊อกขู่ไหม ไม่ใช่เขาไม่ได้ขู่เขาเล่นกัน ไม่ใช่อย่างนั้น นะพี่บุ้งกี๋นะ เอาแล้ว ป๊อกเขาเล่นกันนะ พี่บุ้งกี๋เล่นกับแต๊กเฉยๆนะลูกแบบหยอกกันอะ หยอกกันเฉยๆอะลูก แน่แน่แน่ แต๊กก็ชอบให้เขาหยอกให้เขางับ น้องอยากเล่นด้วยตังๆอยากเล่นด้วย ออกข้างนอกอีกไหมล่ะ เมื่อเช้าออกไปกันยังไปกันแล้วมาหลายรอบแล้วมั้งไปอีกไหมพี่ป๊อกอยากออกเหรอ พี่ป๊อกไปอีกไหมล่ะ พี่ตองไปไหม ไม่ไป ไม่ไปงั้นแม่ไม่เปิดนะ เฮ้ยเอาอีกแล้วไอ้นี่คืออีกแล้ว มาอีกแล้ว นั่นไงไอ้ป๊อกมันออกมาเพราะมันอยากออกไปข้างนอกนี่แหละ เอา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 แต่แต่เอาเอา แต่แต่ขอเล่นกับตั้งตั้งหน่อย เอ้ยมาซุกถังขยะกันทำไมล่ะ ไปไป เอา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  อย่ามาซุกถังขยะไปไป ไปวิ่ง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  วิ่ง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 เอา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  ไอ้ตังหนีไปแล้ว ตังหนีไปแล้ว ไม่ไปดื้อนะ ไม่ไปดื้อนะลูก โอ้ ไอ้ตัง ตัง อย่าไปมุดเอาอะไรสกปรกมานะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่ต้องเดินตามไป เพราะมันไปนู่น ไปแล้ว เข้าบ้านดีกว่าแต๊ก ไม่ตามไปหรอก ปล่อยเขาไป <laughs> อันนี้ไม่ค่อยไปหรอก ชอบเล่นกับคน บ๊ายบาย เดี๋ยวแต๊กบ๊ายบาย จุ๊บ